นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ นะคะ เขามีบางสิ่งที่อยากบอกคุณ นะคะ เขามีบางสิ่งที่อยากบอกคุณ นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีจ้ะ เขามีบางสิ่งที่อยากบอกคุณ นะคะ แรนดอมเล่าเรื่องไพ่เนี่ยมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะในการรับชมรับฟังค่ะ นะคะ เขามีบางสิ่งค่ะที่อยากบอกคุณเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ว้าว บางสิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ มันเหมือนเป็น ความในใจของเขาอะ เขารู้สึกมีความตึงเครียด รู้สึกมีความกดดัน รู้สึกว่าเขาอะต้องการที่จะพูดความในใจอะไรบางอย่างให้คุณได้รับทราบ นะคะ เหมือนป่วยด้วยเนี่ย นะ ถ้ามันหิมะขึ้นแล้วมีคนเดินกระเพกก็คือ คือเขาจะอยู่ต่างแดนจากคุณก็ได้นะ หรืออยู่ไกลจากคุณ เราหน้าร้อนใช่ไหม เขาหน้าหนาวอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นฝรั่งได้ค่ะ แล้วก็คนที่คุณคุยหรือดีลทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่มีกำลังใจกำลังกายอะไรเลยอะระหว่างคุณกับเขาอะนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ย มันเกิดจากอะไร ผลพวงใช่ไหม แล้วสิ่งที่มันทำ หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้มันไม่มีความสุขอะระหว่างตัว คุณและเขา ส่วนใหญ่จะเป็นเขานะ ห้าเหรียญคือธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกร ช่วงนี้มักจะเจอปัญหาทางด้านเรื่องเงิน สภาพคล่องทางการเงินนะ ตัวเขาอะ แล้วก็เรื่องการดีลงานพูดประสานงานคำพูดของเขาอะเป็นใหญ่ แล้วก็มีความเป็นอีโก้ค่อนข้างสูงมากๆ เชื่อมั่น มั่นใจ มั่นใจทุกอย่างที่ ว่าเขาอะคิดว่าตัวเขาเองอะจะต้องทำได้นะคะ นี่คือ คือบางสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะมันเป็นบางสิ่งที่มันเป็นเหมือนอุ๊ย The World ว่ะขยาย The World เนาะ ขออนุญาตปิดเนาะขยาย The World ให้นิดนึงนะคะ The World ก็คือเป็นไพ่ที่แหม มันเปรียบเหมือนตัวคุณเลยนะ ตัวคุณก็คือคนที่ เป็นคนจิตใจดีจังเลยอะ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เนี่ย คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมาก มีความเป็น beauty queen <laughs> beautiful มากๆเลยนะ อ่า เนี่ย คุณเป็นคนที่ช่างโดนใจเขาเหลือเกิน เป็นคนที่ยอมเขาในทุกๆเรื่องเหลือเกิน นะไม่ว่าจะเป็นสภาพอารมณ์จิตใจ หรือคุณแบกรับปัญหาเขาไว้อยู่อะ โอ้ ดีไม่ดีมีใครบางคนตกในอยู่ในวังวนของ เอ่อคนที่สามของเขาด้วยนะ จากแรนดอมเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอะความรักที่คุณมอบให้หรือสิ่งที่คุณให้เขาอะคุณให้ด้วยใจ คุณให้ด้วยใจแต่คุณไม่ต้องการอะไร คุณไม่ต้องการเอฟเฟกต์กลับมา หรือคุณไม่ต้องการที่จะให้เขามาทำอะไรให้คุณ เพียงแค่พูดดีๆกับคุณบ้าง แต่ตัวเขาเองดูสิ การที่เขาพูดไม่ดีแล้วเขาแบบเป็นคนที่ขี้โมโหเห็นไหม นั่นแหละ มันเลยทำให้ทุกอย่างผิดพลาดดูไปหมดเลย เขามีบางสิ่งที่อยากบอกคุณ จะเป็นคำขอโทษหรือคำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เขาฝากไว้กับคุณมันเจ็บบาดลึกมากๆ ใช่หรือไม่ มันเป็นสิ่งที่บางครั้งอะคุณอะไม่ได้อยากที่จะพูดถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณเลย คุณไม่อยากต้องการให้ใคร หรือให้เขาอะมีภาพทรงจำหรือสิ่งแย่ๆเลย คุณต้องการให้เขาอะเป็นคนดีในสายตามีภาพลักษณ์ที่ดี นั่นคือความรักของคุณ ความรักของคุณเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์สีชมพูหรือสีม่วงก็แล้วแต่ นะที่ผ่านมานะเขาว่ารับรู้ได้ แต่เขาบวกกับความเป็นคนที่โอ้ยเห็นกับความต้องการหรือความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปนะคะ เลยทำให้คุณเสียใจในหลายๆครั้ง สิ่งที่เขาคนเนี้ย สิ่งที่คนที่ทำให้คุณเสียใจหรือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดอะก็คือ ช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยเขาเป็นเหมือนคุณเลย เหมือนในช่วงที่เขาอะทำคุณอะมันจะว่าเป็นวิบากกรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เขาเป็นเหมือนคุณ เหมือนมาก เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่รู้จะพูดคำไหนหรือจะใช้คำไหนดีเหมือนกัน กับการแก้ปัญหาสถานการณ์แบบนี้ หรือสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ เขาเหนื่อย เขาท้อ เขาต้องการคน support เขา แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะตัวเขาเองก็บางทีอ่ะมันก็เอาจริงๆนะ ไม่ค่อยมีคนเข้าหาเขาหรอก ถ้าขยายใบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณรักเขาอะเห็นไหม คุณรักเขาอะคุณต้องการให้เขาได้ดีในทุกๆเรื่อง ความรักถ้วยเห็นไหม ถ้วยติดกระดิ่งหนักแน่นเหลือเกิน เออ หนักแน่นเหลือเกินที่คุณยื่นความรักให้กับเขาถึงแม้คุณจะไม่ค่อยได้รับตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่กดหนึ่งมาสิ นะ ถึงแม้จะคุณจะไม่ค่อยได้รับ คือเขา เขาเหมือน เหมือน คุณเป็นคนที่สำคัญกับเขานะ แต่เขาก็สำคัญที่สุดสำหรับเขาอะ แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ทั้งหมดเนี่ย เขาได้รับผลกระทบแล้วจ้า มันรวมมาจากทั้งหมดเนี่ยสามใบเนี่ย การแก้ไขสถานการณ์ของเขาค่อนข้างเท่ากับศูนย์ เพราะว่า อืม จริง การแก้ไขสถานการณ์ของเขาเท่ากับศูนย์ หรือใครจะแชร์ให้ก็ได้นะ เออ เพื่อให้คนที่กำลังเสียใจเศร้าใจมาฟังเนาะ มันจะได้เป็นแรนดอมนี้จะได้เป็นเพื่อนคุยกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณให้จังเลยอ่ะ คุณให้โดยที่คุณไม่มีข้อแม้เลย ไม่มีข้อแม้เลย ไม่อะไรเลยนะ ไม่มีข้อแม้ คุณให้โดยที่ เออ จะได้รับหรือไม่ได้รับอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ตัวคุณให้โดยที่คุณแบบ ไม่เป็นไร ฉันให้คุณนะ เมื่อไรที่คุณต้องการฉัน เมื่อไรที่คุณอยากที่จะให้ฉัน support คุณ ฉันก็ยังให้คุณเช่นกัน มันเป็นในลักษณะแบบนี้น้ำตาเยอะมากๆ คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณค่อนข้างมีน้ำตา มีความรู้สึกที่ท้อใจมากๆ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เอาแต่ตัวเอง มองตัวเองเป็นใหญ่ เข้าข้างตัวเอง หลายๆสิ่งแหละที่เขาแบบพยายามที่จะอยากจะ move on บางสิ่งบางอย่าง เขาก็ยังทำไม่ได้ ตัวเขาเองนะ ถ้าเปรียบเสมือน ตอนเนี้ย ความสดใสร่าเริงคุณน่ะ สดใสร่าเริงกับเขาเป็นร้อยเท่า เชื่อไหม เขาส่องคุณอยู่ตลอดนะ จะเป็นรักเก่ารักดีรักเดิมรักที่ทำให้คุณเสียใจ แต่คุณก็ยังตัดใจเขาออกจากเขาไม่ได้ แต่คุณเจ็บไหม เจ็บ เจ็บมาก กว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันเจ็บ นะคะ คนรับฟังเตือนไม่ฟังค่ะ มั่นใจว่าเขาจะต้องรักคุณจริง แต่จริงๆเขารักตัวเอง คนคนนี้นะ แต่คุณก็ยังสงสารเขา คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เขาไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แต่วันนี้กฎแห่งกรรมมันกำลังย้อนกลับไปหาเขา สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขาอยากบอก กับคุณมากที่สุดในตอนนี้ เออ นะคะ การที่คนคนหนึ่ง กว่าจะเยียวยาแผลใจตัวเองได้ ผ่าน กว่าจะผ่านช่วงที่มันเลวร้ายไปได้แต่ละวันเนี่ย มันค่อนข้างเหนื่อยมากๆ มันค่อนข้างเหนื่อยมากๆ ร้องไห้มีน้ำตา อยู่ในห้องคนเดียว เสียใจบอกใครไม่ได้ กลัวคุณจะไม่รัก บ้างเอ่ย ไอ้กลัวคุณจะไม่รักก็คือกลัวคุณไม่รักตัวเองนี่แหละ หมอกลัว กลัวเขาจะไม่รักตัวเอง แต่ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองแหละ กลับมาเยียวยาแผลใจที่คุณเคยเป็น แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเมตตาหรืออุเบกขาได้ คุณไม่ได้เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยหรือคิดในเรื่องที่มันไม่ได้ปล่อยผ่าน คุณเป็นผู้ให้อ่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ The World ประกบกับสองถ้วยก็คือคุณมีรักจริงให้กับเขา เขาถึงได้ผ่านพ้นอะไรหลายๆอย่างมาช่วงตอนนี้เขาถึงได้ผ่านมาได้เพราะว่าตัวคุณด้วยนะคะ คุณก็คืออยู่ในแรงบันดาลใจหรือ safe zone ตรงนั้นกับเขาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอคุณอยู่ใน safe zone หรือความมั่นใจตรงนี้แล้วอะทุกอย่างมันก็จะพรั่งพรูออกไป ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ทุกอย่างมันจะมี mindset หรือมันจะมีเวลา เวลามันจะเป็นการ หมุนไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะมาบรรจบ การที่มาบรรจบนี่แหละ สิ่งที่ทำไว้ทุกอย่างมันได้ฝากไว้กับเขาแล้ว เลือกมากมักจะมากเรื่องใช่ไหม เขาเป็นคนเรื่องเยอะค่ะ แล้วเป็นคนคนเรื่องเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เลือกมาก เลือก ถ้าสิ่งเนี้ยที่เขาไม่ชอบหรือที่เขาไม่โอเค เขาก็จะเหมือนเป็นคนที่ว่า ตัวเขาจะพูดตรงๆเลย ซึ่งบางทีมันใช้ไม่ได้กับทุกคน นะคะ มันใช้ไม่ได้กับทุกคน บางคนไม่ได้มานั่ง support เขา บางคนไม่ได้มาเป็นเพื่อนเขา บางคนไม่ได้มาเข้ามาแล้ว เอ่อ รู้สึก happy กับสิ่งที่เขาทำ เพราะไอ้สิ่งที่เขาทำนี่แหละ ไอ้ความเห็นแก่ตัวของเขานี่แหละ มันถึงได้สะท้อนกลับมาหาเขาทุกวันนี้นะคะ เออ สิ่งที่เขาทำอยู่อะ อืม จะเป็นรักแอบซ่อน รักแอบคบ รักแอบคุย แอบคุยกันเป็นกิ๊กกัน ได้หมดค่ะ แรนดอมนี้ค่ะ รักสามเศร้าเขาน้ำตา เราตกในอยู่วังวนของมือที่สามเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ใช่ ร้องไห้เสียใจ รอเขากลับมา ก่อนหน้านี้ นะ สามวัน สี่วันเขาไปอยู่บ้านนู้น สอง สองวันเขามาอยู่กับเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆ แต่คุณรู้ไหมไอ้ผลพวงที่ ที่คุณบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันยอมได้ ฉันยอมได้ จริงๆมันยอมไม่ได้หรอก แต่ก็ต้องอดทนเพราะความรัก แล้วถ้าเขายิ่งเปย์เงินให้กับคุณเนี่ย คุณก็ยิ่ง ต้องยอมอะ เพราะมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้ามันเป็นในกรณีที่เป็นคู่รักสามีภรรยากัน ช่วงนี้นะคะ ผิดใจกัน แฟน ไม่คุยกัน ไม่ยอมเดียวคุยกัน โดยเฉพาะตัวคุณเองแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะ ใช่หรือไม่กดหนึ่ง นะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สวดมนต์เยอะๆนะคะ คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ทำบุญเยอะๆนะคะ ความรักมันจะได้ดี คุณเจอความรักที่แย่มาหลายรอบเหมือนกันเนาะ อืม ความรักแต่ละรอบคล้ายๆกันหมดเลย ทุ่มเทกันมักจะเจ็บปวดอยู่เสมอ คนนี้ก็เช่นกัน แต่ข้อดีของเขาก็คือ ความเจ็บปวดที่ผ่านมาอาจจะเป็นความเจ้าชู้ของฝ่ายตรงข้าม แต่ครั้งนี้เขาเหมือนแบบเขารักตัวเอง แล้วก็รักครอบครัวเขา ใช่ไหม ก็มีบ้างแอบแฝงถึงความเจ้าชู้ คุณก็ยังอดทนน่ะ เพราะคุณรักเขาอะ ด้วยความรักอะ มันก็เลยมีคำว่าอดทนอยู่ แต่คนเรามันจะแข็งแกร่งได้นานเท่าไหร่อะ ถ้าวันหนึ่งมันหมดความอดทนใช่ไหม มันก็ต้อง มันก็ต้องสะท้อนหรือย้อนกลับไปอยู่แล้วถูกต้องไหม ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์หรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันมีความรู้สึกว่า Nice นะคะ อัศวินถือไม้เท้าใช่ไหม คุณทำงานเก่งเนาะ แล้วคุณก็เฝ้ามองจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา แต่จ้องมองอยู่ห่างๆใช่ไหม ส่วนตัวเขาเนี่ยส่องคุณตลอด บอกได้เลย นะคะ นะคะ อืม คุณทำงาน คุณมีเป้าหมายในชีวิต เขาส่องคุณว่าเขาอยากรู้อยากเห็นชีวิตคุณ คุณสาธารณะให้เขาเห็น คุณชีวิตอะดีขึ้นมากเลย นะคะ คุณมีด้วยบุญบารมีบุญกุศลครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองคุณบารมีพ่อแม่ที่คุณกตัญญูเขาจะช่วยให้คุณอะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้หลายๆครั้งที่คุณเจอปัญหานะคะ อุปสรรคของความรักของคุณก็มักจะเจอไปได้ ส่วนตัวเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือเขาเจ็บมาก เขาร้องไห้คนเดียวอยู่ค่ะ เขาต้องการใครสักคนที่มันเป็นกระบอกเสียงหรือแรงบันดาลใจเขา ตอนนี้บอกได้เลยว่าเขารู้สึกว่าเขาแย่มาก เขารู้สึกว่าเขาอะไม่มี safe zone ที่ดีสำหรับเขาเลย เขาเหงา เขาเศร้า เขาต้องการพบเจอ เขาอยากคุย อยากพูด หากให้คุณให้กำลังใจเขา เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหันหน้าไปทางไหนแล้ว เขาไม่มีที่พึ่งแล้วอะ ก็จะมีที่พึ่งได้ยังไง ก็ตัวเองยังไม่เอาคนอื่นเขาเลย แล้วคนอื่นจะมาเอาได้ไง อีโก้มั่นใจ กำแพงสูง แล้วทะเยอทะยาน เห็นแก่ตัว ใช่หรือไม่ เคยคิดว่าทำไมถึงรักคนแบบนี้ไปได้ยังไง อ่า นะคะ เมื่อตอนที่เราเหมือนแบบปิดตาไว้ข้างหนึ่งเราก็จะไม่เห็นมุมมืดของเขา พอเราอยู่ๆไปเราก็จะมาเห็นมุมมืดของเขาใช่ไหมล่ะ อ่า นะคะ เราก็จะเห็นมุมมืดของเขา เราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่สะท้อนเขา อืม นะคะ รักตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งดีของคุณอยู่แล้ว เพราะว่ากว่าคุณจะมารักตัวเองได้ ก็หมดน้ำตาไปกี่ปี๊บล่ะคะ ใช่หรือไม่ เออ แม่หมอพูดตรงจัง กลับมารักตัวเอง ฮีลใจตัวเองนะคะ แล้วเขาก็เห็นคุณค่าตัวเองแล้ว แล้วเขาก็จะกลับมาเห็นคุณค่าของคนแบบนี้นะคะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย การที่คุณจะมาทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ เออ เป็นเด็ก หรือว่าอะไร คุณก็มักจะไม่ทำหรอก คุณเป็นผู้ใหญ่อ่ะ อืม ความสงสารมันก็ใช่ แต่ก็ต้องต้องสงสารตัวเองด้วยนะคะ โอเคเนาะ ความสงสารนะ ควรที่จะสงสารตัวเองก่อนจ้ะ นะคะ สาว <laughs> สงสารตัวเองดีที่สุดค่ะ แรนดอมนี่เป็นพลังงานความแข็งแกร่งของคุณที่เปล่งประกายออกมา ส่งต่อให้เขาได้รู้ว่าคุณแข็งแกร่งแล้วนะ เออ ฉันจะเดินหน้าแล้วนะจ๊ะ ฉันจะทำออนไลน์แล้วนะจ๊ะ ฉันจะทำธุรกิจ ฉันจะทำงาน ฉันจะอยู่กับเพื่อนสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้แล้วจ้ะ ฉันจะไม่สนใจเธอแล้วจ้ะ เพราะฉันเหนื่อยแล้วจ้ะ กับการที่ฉันต้องเฝ้าตามเฝ้ารักเฝ้าหึงเธอ ฉันรู้สึกว่าฉันเพลียใจมาก เอาละมันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณหรือเธอ เธอต้องส่องฉันบ้างแล้ว แล้ววันนี้ฉันก็ดีใจมากที่เธอมาส่องฉัน เธอจะได้ลิ้มรสถึงความเจ็บปวดที่เธอฝากไว้กับฉัน ฉันไม่ได้อยากให้เธอหรือสาปแช่งเธอ แต่ฉันได้แต่ภาวนาว่าให้คนอย่างเธอน่ะ ตาสว่างมากขึ้น เธอมีเนื้อแท้ หรือเธอมีสิ่งที่เธอควรที่จะทำมากกว่า ที่เธอจะเป็นคนแบบนี้ ตื่นนะ ถ้าเธอตื่นแสดงว่าบุญกุศลที่ฉันมีนะมันส่งให้เธอเร็วขึ้น ฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณรู้แล้ว ไอ้บุญกุศลที่เธอส่งไปให้เขา เขาได้รับแล้วจ้ะ เฮ้ย เขาไม่ได้เสียชีวิต แต่เขารู้รู้ว่าคุณน่ะเจ็บปวดยังไง เขาได้รับแล้วจ้า ทุกวันนี้นะ อ่า The Fool จ้า นะคะ The Fool จ้า อืม The Fool จ้า ช่วงนี้นะ คุณอิสระเหลือเกิน คุณเสรีเหลือเกิน ถึงขั้นเขามาส่องเนี่ย แสดงว่าต้องมีอะไรดีแน่ๆ นะคะ ต้องมีอะไรดีแน่ๆ ต้องมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเปิดอกเปิดใจได้ หรือต้องมีแบบอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะจมปักแบบนี้ก็คือเพื่อนจากการท่องเที่ยวสนุกสนานเฮฮาธรรมชาติของตัวคุณเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะธรรมชาติของตัวคุณเองอะ มันก็จะทำให้คุณอยู่ได้นะคะทำให้คุณอยู่ได้ทำให้คุณไม่ท้อทำให้คุณมีความสุขจนถึงทุกวันนี้ สิ่งหนึ่งที่มันมีติดตัวคุณมาตลอดก็คือความความสำคัญกับชีวิต คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนมีน้ำใจ และคุณเป็นคนที่มีความสนุกสนานนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เมื่อคุณเป็นคนลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว คุณก็จะเจอมักจะเจอสิ่งดีๆ เกิดขึ้นอยู่ในหลายมุมมองนะคะ อยู่หลาย ๆ มุมมอง อยู่หลาย ๆ บทบาทหน้าที่ของตัวเอง แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่ยังเป็นอยู่หรือสิ่งที่มันทำให้คุณ คุณรู้มาตลอดว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเจอสิ่งดีๆมาจนถึงทุกวันนี้ เขาท้อแท้ เขาเสียใจกับการกระทำหรือพฤติกรรมของเขาที่เขาเป็น สิ่งที่อยากบอกคือคำขอโทษ ที่เขาไม่เคยได้พูดให้คุณได้ฟัง ที่เขาไม่เคยได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้ เขาเสียเวลาและเขาเสียโอกาสมากๆที่เขาจะแสดงความรักให้กับคุณ อืม เขาอยากที่จะบอกว่าเขารักคุณมากนะ เขาเขาจริงๆนะเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเองนะ ที่เขาทำให้ความรักของคุณกับเขาพังสั่นคลอนแบบนี้ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง หรืออยากจะให้คุณอะให้โอกาสเขาเพื่อที่จะแก้ไข อืม นะคะ เพื่อที่จะแก้ไข เพื่อที่จะมีสัญญาณที่ดี เพื่อที่จะทำให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะเป็น เป็นธรรมชาติของชีวิตนะคะ ไม่เท้า ลองหันหน้าคุยกันสักหน่อยไหมคนดีอะไรเงี้ย เขาพร้อมนะที่จะเปิดใจ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับคุณ เขาพร้อมที่จะทำงาน ถ้าคุณพูดอะไรให้เขาฟังเขาก็จะทำ แล้วเขาก็จะเชื่อคุณ แล้วเขาก็จะทำตาม เหมือนเขาอยากจะตามใจคุณในทุกๆเรื่องเลยนะคะเออสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มีอยู่ การหยิบยื่นความรัก การที่เขาคุณเป็น The Fool การที่คุณทำธุรกิจออนไลน์หรือทำอะไรของคุณเสริมขึ้นมา การที่คุณ active ตัวเองมากขึ้น นั่นคือพลังงานสิ่งดีๆที่คุณได้รับ เพราะคุณเป็นคนดี และคุณเป็นคนโชคดีอยู่แล้ว ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พลังงานของความดีหรือสิ่งดีๆที่คุณจะได้เจอ หรือเป็นสิ่งที่มันเติบโตในอนาคตเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ นั่นถือถือว่าโชคดีจริงคือผู้หญิงอยู่เหนือราชสีห์เขาไม่เคยคิดว่าคุณจะอยู่เหนือเขาได้เลย เขาไม่เคยคิดค่ะนะคะ ว่าคุณจะอยู่เหนือเขาได้เลย แต่วันนี้เขาคิดแล้วว่าคุณอยู่เหนือเขาจริงๆในบทบาททางความรู้สึก คุณ คุณ active ตัวเองขึ้นมา คุณทำตัวเองสดชื่นแจ่มใสมีความสุข ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาก็หยุดที่จะละเลยมองคุณไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว คุณเชื่อไหมคะ กฎแห่งกรรมมีจริง ฉะนั้นคุณไม่ได้สาปแช่งเขา คุณได้แต่ภาวนา ไอ้ผลภาวนาแบบนี้เนี่ยทำให้คุณตาสว่าง และวิบากกรรมที่เขาได้ทำไว้กับคุณมันส่งผลเขาแล้ว จะด้วยทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก สติปัญญา ความคิด ความอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาได้รับผลพวงตรงนี้มาหมดเลยนะคะ มันมีบางสิ่งหรือมันมีบางมุมที่มันก็สะท้อนกลับมาหลายๆทุกบทบาทเหมือนกัน เขาก็เขาก็รู้นะคะว่าตอนนี้ตัวเขาเองอะหลายอย่างแหละที่เขาต้องเขาต้องเก็บความรู้สึกหรือเขาต้องเก็บความความในใจอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไว้ เขาก็ไม่คิดว่าตัวเขาอะจะทำมันได้หรือทำมันได้เร็ว แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอะตัวเขามันไม่มีความสุขอะมันเลื่อนลอยไปหมดเลย มันไม่เป็นธรรมชาติหรือมันไม่ไม่ทำให้เขาอยู่แบบเนี้ยก็เพราะว่าความคิดของเขาเองทำอะไรเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะเขาทำที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขดูแลตัวเองหรือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นเขาไม่อยากอยู่อย่างนี้ค่ะเพราะเขารู้สึกเหนื่อยกับตัวเองมากเขารู้สึกว่าตัวเขาอะทำไมถึงเป็นแบบนี้ตลอดทำไมถึงมี question mark ทำไมถึงอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือสิ่งที่มันไม่เป็นปัจจุบันเลยทำไมเขาต้องโหยหาหรือต้องการทำไมบางสิ่งที่จะเข้ามาหรือสิ่งที่เขาจะได้ทำไมเขาถึงไม่ได้เพราะว่าเขาทำเขาไม่ได้คือเหมือนแบบเขาอยากได้แต่เขาไม่ปฏิบัติไงคะคุณเป็นนักปฏิบัติไงหนักเอาเบาสู้ไงคุณเลยไอ้ผลพวงที่ทำการกระทำที่ทำทั้งหมดทั้งมวลนะมันเลยส่งผลให้คุณแบบอุ้ยเป็นคนน่ารักสดใสแบบนี้ energy ของคุณคุณเป็นคนดีนะคะจ้ะพลังงานดีๆค่ะล้อมรับพลังงานดีๆเนาะคุณมาเจอแรนดอมเนี้ยใครที่กำลังทุกข์ใจเสียใจนะคุณรู้ไว้ได้เลยว่าเขาเจอแบบที่คุณเจอความคิดถึงของเขามันพรั่งพรูมากๆบอกได้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเหมือนกำลังรวบรวมพลังงานหรือความกล้าสิ่งบางมุมทุกสิ่งเหมือนแบบตัวเขาเองก็อยากที่จะเฮ้ยบอกรักหรืออยากให้คนได้สัมผัสตรงนี้ได้จริงๆเพราะเขาก็คือเขาก็คือเขาอะพวกเธอเขาก็คือเขาอะเขาจะเป็นคนอื่นไม่ได้คนนี้เป็นคนอื่นไม่ได้ค่ะเขาก็คือเขายังเป็นคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงที่หนามากสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ ก็คือความรู้สึกคำขอโทษ ความจริงใจ ความชัดเจน หรือสิ่งที่เขาไม่เคยแม้แต่จะบอกคุณให้รับทราบ น้ำตาที่คุณหยดไปวันนี้เขาได้รับ นะคะ เขาเป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์ และก็ขอโทษเลยจากใจจริง อยากให้คุณ อยากให้คุณรับรู้ว่าเขานะ รู้สึกแหละ สำนึกได้แหละ กับพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาทำหรือการกระทำที่เขาฝากไว้กับคุณ เขาไม่เคยคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันจะมาตกถึงเขา จนวันนี้ที่เขาได้เจอ ใครทำยังไงได้อย่างนั้น ไม่ต้องสาปแช่งค่ะ เดี๋ยวเขาได้รับเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณให้รู้เลยว่า ขอโทษนะตัวเอง ขอโทษจากใจจริง ถ้าเป็นไปได้เขาจะไม่ยอมให้เธอเสียใจ หรือเขาจะไม่ยอมให้เธอมีน้ำตาเลย ที่เขาทำไปเขารู้เท่าไม่ถึงการ จริงๆเขาก็รักคุณ เขาก็รักลูก เขาก็รักทุกๆคนในครอบครัว แต่ที่เขาทำไปเขาอาจจะหลงผิดไปหรือว่าอะไรเงี้ย อารมณ์ของเขาเอง ความเห็นแก่ตัวของเขาเอง ทุกอย่างเอง กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ขอโทษได้ไหม กลับมาคุยกัน ถ้าเป็นใน part กรณีที่ สามีภรรยากันกำลังผิดใจกัน ให้มองดูลูกไว้ ถ้าคนมีลูกเนาะ แต่คนไม่มีลูกก็ให้นึกถึงวันที่คบกัน ถ้าเขายังพอจะ <laughs> ให้อภัยได้ก็ให้อภัยอะไรเงี้ยเนาะ เออ เป็น random ที่จริงๆแล้วอะความรู้สึกของคุณกับเขายังเป็นห่วงกัน ถ้ามีเรื่องหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณกับเขาก็พร้อมที่จะรับมือต่อสถานการณ์นั้นได้ ช่วยเหลือกันได้ นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะ ใช้วิจารณญาณนะ ในการรับชมนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกนะ ใช่ เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะสำหรับคนดี วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณมากๆจากใจจริง ที่เข้ามาดูรายนี้ใน อี พี นี้ และหวังว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ทำให้คุณไม่มีน้ำตา และอยู่เป็นเพื่อนคุณ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ